ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ และทุกคนอยู่กับรายการหุ้นรายวันประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมผ่านมาจะครึ่งเดือนแล้ว ตลาดหุ้นร่วงไปเป็นแบบ แปดถึงเก้า วันนะครับ เรียกว่ากระหน่ำ summer sale เอามากๆเลยครับ ส่วนหนึ่งครับก็เป็นในส่วนของการกดดันเนาะไม่ว่าจะเป็นของตัว bond yield เอ่ยนะครับที่มาถึงค่าความเสี่ยงและเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งยิวสูงเนี่ยก็อัตราที่จะเกิดวิกฤต crisis ของตัวเงินเนี่ยก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเป็นทอดๆในตัวเชิงเศรษฐกิจอ่าก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark ทรี ด้วยนะครับโอเค วันนี้ครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยร่วงลงไปถึง ห้าจุดสอง โอ้โห เรียกว่าเยอะนะ เพราะก่อนหน้านี้นะครับก็ร่วงกันต่อร่วงกันไปร่วงกันยับ เออ เลยทำให้ครับตอนนี้เนาะตัวเซ็ตเองเนี่ยก็ลงมาจะถึง หนึ่งพันสามร้อย อยู่แล้ว หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย ลงมาโซน หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยเป็นจุดที่นักวิเคราะห์หลายคนมองและก็คาดการณ์ไว้ไหม ถูกต้องครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ครับคาดการณ์ในโซน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อยู่ในกรอบนี้เป็นแนวรับเนาะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการกลับตัวแล้วก็ rebound เกิดขึ้นได้ในระยะเร็วๆนี้ ใครที่ถืออถอนทุนออกมาแล้วนะครับ ถือเงินสดอยู่แล้วมามองว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมกับการลงทุนในช่วงนี้ครับอ่าเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเนาะเราจะเห็นเกี่ยวกับกลยุทธ์นะครับที่นักวิเคราะห์หลายๆคนคาดการไว้เนาะว่าเอ้ยตัวเฟดเนี่ยอาจจะไม่มีการลดดอกเบี้ยแล้ว เพราะก่อนหน้านี้มีการปรับตัวลงแล้ว อันที่สองครับเป็นเกี่ยวกับข่าวเนาะเราจะเห็นว่ามันจะมี sentiment นะครับที่เรียกว่าพาพ่อนายกกลับบ้านเนาะเลยเห็นหลายคนออกแล้วก็คือคุณทักษิณนะครับที่เขาเข้ามาให้นโยบายต่างๆนะครับเกี่ยวกับแผนในของรัฐบาลเนาะว่าเขาจะมีการวางแผนอะไรมีการปราบปรามพวกยาเสพติดแบบไหนแล้วก็มีการจะกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบใดดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับก็จะเป็นช่วงของคนที่จะเริ่มหาหุ้นที่แบบต่ำกว่า value และ อี พี ต่ำๆ book value ต่ำๆราคาถูกๆนะครับก็จะมาหากันในช่วงนี้แหละถึงแม้คำว่าราคาถูกเนี่ยตัวงบมันจะไม่ดีด้วยนะแต่ก็จะเป็นช่วงเริ่มวางแผนดังนั้นอย่าเพิ่งถอดใจนะครับมามองแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งถอดใจเนาะเพราะว่าการเทรดหรือว่าการลงทุนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับอ่ะพอเราเห็นภาพเห็นข่าวแบบนี้แล้วเนาะคราวนี้เรามาดูซิว่าพวกหุ้นการบ้านเราเป็นยังไงวันนี้มีเคสให้เห็นด้วยนะว่าการที่มันหลุดลงไปเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเบื้องต้นครับอยากให้มองภาพของเซตก่อน ถ้าทุกคนมองภาพของเซตครับ เราจะเห็นท่าทีของเขาแล้วเนาะว่าการกลับตัวขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ลบลงมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จากโลก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ขยับขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย มันร่วงลงมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะกลับลงมา หนึ่งพันสองร้อย อีกแล้วนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า อ้าว การที่ร่วงลงมา มันก็อาจจะมีแรงที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้อ่า ดังนั้นเนี่ย ช่วง หนึ่งพันสามร้อย ครับ เป็นช่วงวางแผนที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้น ส่วนคนที่มีแล้วอาจจะต้องทยอยครับ มีการแบ่งไหม ปรับพอร์ตไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูว่าสถานการณ์พอร์ตเราเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าเข้าขั้นวิกฤตแล้วเนี่ย ต้องมาคิดแล้วนะว่าเราจะเอายังไงกับพอร์ตเรา อ่ะ ตัวแรกครับ ก็คือตัว เอ็น เอส แอล ครับ ถ้าใครจำ เอ็น เอส แอล ได้ที่มาร์คบอกไปเมื่อวานเนาะ มันจะมีตรง Area Interest ใช่ไหม แต่คราวนี้ครับ ปุ่ม Area Interest หรือว่าช่องเนี้ยมันหายไป ความหมายของลักษณะนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวเนี้ยทะลุจุดที่น่าสนใจแถม ในเชิงเทคนิคการวิเคราะห์มันหายไปแล้วด้วย เออ พอมันหายไปหมดแบบนี้ครับ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือเราก็อย่าไปสนใจกับตัวนี้ เนาะ ถึงแม้ตัวหุ้นตัวเนี้ยมันจะดี เราจะอยากอยากวางแผนมันต่อ อยากจะเล่นมันต่อ เราสามารถทำได้ครับ เพราะว่าตัวธุรกิจเองไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่าในเชิงของกราฟเนี่ย มันไม่สวยแค่นั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สิ่งที่เราจะทำคือเราก็มันหลุดของเราไปแล้วไง มันหลุดแผนของเราไปแล้ว เราก็จะเอาออกจากแผนของเราไปนั่นเองครับ อาร์ เอส ไอ น่าจะย่อแบบแรงมากนะ เออ เนี่ยลงมาถึงแบบโซน สามสิบ มีโอกาสชูดขึ้นไหมมีครับ เพราะเนี่ยให้เพื่อนๆมองกรอบเนี่ย ยี่สิบหก บาท แต่ม้ามองเป็น stop loss ไง ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อในมุมของมาร์กนะ ทุกคนก็ลองไปดูนะครับ ว่าจะเอายังไงกับ เอ็น เอส แอล นะครับ ไปต่อตัว J-Park ครับ อ่า J-Park ตอนนี้ย่อลงมาอยู่ในโซนแนวรับที่แบบสนใจมากๆเลยนะครับ โซน หก บาท เออ ถ้ามาจะจะมีสักตัวหนึ่งเนี่ยมาจะมองหาลักษณะแบบนี้แหละ การที่มาวิ่งอยู่ในกรอบและยิงอยู่ใน low เนี่ย เออ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับตัว J-Park เพราะหนึ่งเข้ามาในกรอบครับที่เป็น Area Interest อันดับแรกนะ เอามันเปิดไม่ขึ้นล่ะ ปึ๊บ อ่า เนี่ยมันวิ่งเข้ามาอยู่ในกรอบตรงที่เป็น Area Interest เห็นไหม กรอบโซนนี้ อันที่สองครับ ตัว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับต่ำแล้ว สามสิบ เนาะ เราจะเห็นเดี๋ยวจะมีบางตัวที่เราทำการบ้านกันมา แล้ววันนี้มีจังหวะการซื้อแต่เข้าไม่ได้ไม่แมทนะครับ ก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไร อ่ะ สำหรับตัว J-Park ครับ ถ้าใครสนใจก็แนวรับอยู่ในโซนนี้เลยครับ หกจุดศูนย์ห้า ถึง หกจุดหนึ่งห้า นั่นเองครับ ไปต่อตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวโรจนะ ตัวโรจนะบอกไปแล้วครับว่าโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจของเขา วันนี้เปิดเป็น doji ครับ ความหมายแล้วก็นิยามของ doji หมายถึงเรายังไม่เลือกว่าจะเป็นขึ้นหรือลง แต่วันนี้มันเปิดต่ำก่อนแล้วค่อยปิดกลับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่า เออเรามาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้ลักษณะของโรจนะจะเป็นยังไง แต่ตัวโรจนะเนี่ยมันอยู่ในการวางแผนของเราอยู่แล้วเนาะที่มาบอกเห็นปะ อาร์ เอส ไอ มันต่ำไง เออ มันต่ำแล้วอ่ะเออคนขายมาเยอะแล้วก็หาจังหวะดีๆขึ้นบ้างเถอะนะครับสำหรับตัวโรจนะนะ แต่ถ้ามันร่วงแรงก็ปล่อยผ่านเหมือน เอ็น เอส แอล นะครับ ต่อมาคือเมกาครับ เมกาก็ย่อลงมาแล้ว แนวรับอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า เพื่อนๆจะใช้กรอบนี้ก็ได้หรือ สามสิบสามจุดสองห้า ก็ยังใช้วางได้เนาะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาตรง Area Interest มาเป็นตัวจับเนี่ย ก็อาจจะใช้ในโซน สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ มาเป็นกรอบนี้ในการรับก็สามารถทำได้ แต่ถ้าหลุด stop loss ไปแล้วก็เผ่นนะครับเพื่อน หลุด สามสิบเอ็ด บาทเนี่ยเผ่นเลยเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทะยานกลับลงไปต่อเนี่ยเพื่อนดูสิ คือมันเป็นแนวโน้มขาลงใช่ไหม นี่จนมาเจอกรอบตรงมุมนี้ อ่า ตรงมุมด้านหลังนี้ ตรงนี้ นี่ ด้านหลังนี้นะครับ ที่เห็นว่าเป็นทิศทางที่มันทำแบบ double bottom เนาะ แต่มันมีโอกาสลงมากกว่า มามองแบบนั้นนะ อาร์ เอส ไอ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดก่อน อ่า อาร์ เอส ไอ ของตัว เมกาเนี่ยก็เรียกว่าย่อลงมาต่ำแต่ยังไม่ถึงต่ำที่สุดเนาะ พอมันยังไม่ต่ำที่สุดเนี่ยมันยังหาจุดกลับตัวไม่เจอนะครับ ก็อาจจะต้องวางแผนยากสักนิดนึงเนาะ ไม่เหมือนพวกโรจนะที่เราเห็นแผนของมันแล้วนั่นเองครับ ก็ลุยกันต่อได้เลยสำหรับตัวเมกานะครับ เออเออเออเลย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 อ่ะต่อมา เอส วี ไอ ตัวเนี้ยแนวรับอยู่ที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับ มาก็ยังมองในกรอบเดิมนะสำหรับตัว เอส วี ไอ วันนี้แบบแทบจะไม่ขึ้นไม่ลงเลยเนาะก็วิ่งอยู่ในกรอบแต่ก็มี volume เข้ามาค่อนข้างดี ตัวนี้ครับ stop loss ใช้ หกจุดสามห้า เนาะส่วนแนวต้านก็มองไกลถึงโซน เก้า บาทนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้ลักษณะ pattern กราฟจะไม่เหมือนกับตัวก่อนๆที่ผ่านมาเนาะจะมีการขึ้นแล้วก็มีการพักนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการสะสมตัว volume เนาะพอ volume มันได้แล้วเนี่ยมันถึงจะ shoot กลับขึ้นไป ประจวบเหมาะกับ อาร์ เอส ไอ ครับ ตอนนี้อยู่ในโซน สี่สิบ นะ ยังไม่ลงมาต่ำมากเนาะลักษณะคล้ายๆกับตัวเมกาดังนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงจุดที่จะ rebound แต่ถ้า rebound กลับมาได้มันจะไปเลยนะ เออเพื่อนๆก็ต้องเฝ้าแล้วก็ติดตามดูดีๆนะครับสำหรับ เอส วี ไอ นะ ไปต่อตัว บี บิ๊ก อ่าตัวนี้ครับย่อลงมาแล้วแนวรับอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับ เรียกว่าใกล้ถึงแล้วเออแต่มีความเสี่ยงอยู่นิดนึงครับ เพราะอะไร เพราะว่าในตัว bearish engulfing แท่งเนี้ยทั้งแท่งเนี่ยแท่งใหญ่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นแท่งแดงที่กินมาครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวอ่าพอเข้ากับสูตรนี้นิยามมาบอกว่าอย่างนี้ครับ มันมีโอกาสที่จะย่อต่อเออพอเรารู้เอ้ยแดงครอบเขียว เกินครึ่งหนึ่งมีโอกาสย่อต่อ ลักษณะแบบนี้เราก็มารอที่แนวรับที่ สามสิบหก บาทครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้มันขยับขึ้นไปโซน สี่สิบ แล้วอ่ะ เออ แสดงว่าเพราะมันเป็นแค่จังหวะการย่อของเขาเนาะ ไม่ใช่แนวโน้มขาลงอะไร ดังนั้นเนี่ยตัว บี บิก มาร์คมองว่าตามครับผมสำหรับตัว บี บิก นะ ไปต่อ เค ที บี ตัวนี้ครับก็ยังเป็นตัวขาขึ้นแบบลุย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 ขึ้นไปเนาะ มาร์คจะได้รับแบบต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะได้รับไหม เพราะว่ามารับไปแล้วไง เออ แล้วก็ยังเป็นตัวที่บวกขึ้นมา สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าแบบยังไม่เห็นจังหวะการขายเนาะ แต่ว่า Area Interest บนโซน ยี่สิบสองจุดสี่ เนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มวางแผนแล้วนะครับ ถ้าไม่เอาปันผลเนาะ เออ ตัวนี้ก็ปันผลปีละหนึ่งครั้ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเอาปันผลก็ถือไปถึงถึงนู่นเลย แต่ถ้าไม่เอาปันผลนะครับ ก็อาจจะต้องขายออกไปก่อนในช่วงที่ประกาศว่าจะปันผลเท่าไหร่นะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าเห็นหลายบริษัทนะครับ มีการประกาศว่าจะงดการจ่ายปันผลเนาะ เออ เนื่องจากตัวธุรกิจเนี่ยทำกำไรได้ออกมาน้อย อ่า ก็ต้องลองดูครับว่าจะเป็นยังไง แต่ตัว เค ที บี นี้กระหน่ำแบบขึ้นเวอร์นะครับ ไม่มีจังหวะย่อไม่เล่นนะครับ ไปต่อตัวเนอร์ อ่า ตัวเนอร์เนี่ยเข้าแผนเข้า gap เลย ตัวเนอร์เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่เท่าไหร่ครับ สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ stop loss ใช้ สี่จุดสี่สี่ แล้วก็แนวต้าน ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สังเกตเหมือนเหมือนบีบิกไหม ไม่เหมือนถูกไหม เพราะว่าตัวบีบิกอะย่อมาครึ่งหนึ่ง แต่อันเนี้ยย่อลงมาแค่กรอบบน ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้าลักษณะเนี้ยมีโอกาสขึ้นต่อ เห็นปะเนี่ยการดูกราฟดู pattern นะครับ มันไม่ได้มีแบบทิศทางแล้วก็อะไรที่แบบเป็นท่ายากเนาะ เราใช้วิธีการเล่นแบบโดยง่ายนะครับ อ่ะก็ลองดูครับว่าชื่นชอบแบบไหน อาร์ เอส ไอ ครับ เรียกว่ามีการหักหัวลงมาหลังจากกลับขึ้นไปก็เป็นการพักฐานชัดเจนนะครับ ต่อมาตัวที่เอาเข้ามาเพิ่มครับ ก็จะเป็นตัว ไอ เอ เอ ไอ เนาะ ตัวนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าทำธุรกิจอะไร แล้วก็spin off มาจากตัว เอเชียนนะครับ ตัวเนี้ยสิ่งที่มาร์คโฟกัสคือมาร์คเห็นตัวที่เป็น red อ่า candle นะครับ เกิน สี่ วัน บวกกับ volume ห้า ล้านนะครับ ก็เลยเอามาติดสแกนเนาะ มาส่องมันดูซิว่ามันเป็นยังไง อ้าว มันเข้ามาเว้ย มันเข้ามาใน loop นะครับ แนวรับที่ให้ไว้คือ ห้าจุดสี่ เนาะ stop loss ก็ ห้าจุดสอง แล้วก็แนวต้านมองที่ หกจุดเก้า เลยนะครับ มองในกรอบบน เพราะตัวเนี้ยเราเห็นแล้ว pattern กรอบบนนะครับ ไม่ได้ทิ้งหัวแรงเนาะ มันเป็นแบบแนวโน้ม sideway up นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอไปเห็นเป็น sideway up เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะขยับต่อ อาร์ เอส ไอ เป็นยังไง ปุ๊บ นี่ อาร์ เอส ไอ ในโซนเกือบ สามสิบ ครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันเกือบ สามสิบ ก็เป็นจุดที่เราน่าจะวางแผนเนาะ อ่า พอมันร่วงลงแรงๆ อาร์ เอส ไอ มันจะลงมาต่ำไง เออหลายคนก็หรือว่าเทคนิคหลายคนเขาก็จะเริ่มหาลักษณะของหุ้นแบบนี้นะครับ ตัว เอ ไอ มาว่าน่าสนใจครับ ไม่เด้งก็ไม่เด้งเร็วๆวันนี้ก็สัปดาห์หน้าก็ต้องกลับเออ รอดูนะครับ ต่อมา บี เอ เอ็ม นะครับอ่าสำหรับตัว บี เอ เอ็ม เนาะที่เราเรียกกันว่า แบม ตัวเนี้ยแนวรับอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า ครับ Stop Loss ใช้ ห้าจุดสอง แล้วก็แนวต้าน เจ็ด บาทสำหรับตัว บี เอ เอ็ม ตัว บี เอ เอ็ม เนี่ยมีจังหวะขึ้นแล้วก็ลง นะครับ แล้วก็กลับไปขึ้นชนแนวต้านเดิมที่ สิบ บาท แล้วก็กลับย่อลงมา สำหรับตัวนี้ target ของตัวโบกเนี่ยมาเห็นว่าเขาให้ไว้ที่ สิบสอง บาทเลยนะ แต่ราคาเนี่ยไม่เคยจะไปถึงเลย มันจะวิ่งอยู่ในโซน หก ประมาณแบบ ตั้งแต่ หก บาทลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าสูงสุดเนี่ยที่มาร์คเคยเล่นแล้วเทรดแล้วแบบปลอดภัยเนี่ยจะอยู่ในโซน แปด บาท นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป้าที่เขาให้ไว้ สิบสอง บาทเขาก็อาจจะคาดการณ์นะครับ แต่ในเชิงเทคนิคที่เราใช้เนี่ย อาจจะเล่นยังไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ลองมองหากรอบที่ลงมาลึกๆ และมีจุด area interest ในการเล่นแล้วกันนะครับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เรียกว่าต่ำมากๆครับ เป็น oversold เลยคือแบบคนขายเยอะมากนะครับ ไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามาเนาะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ารายได้ที่ปรับตัวลดลงของเขาก็ได้ นะครับ ที่ทำให้ตัวราคาหุ้นของเขาเนี่ยปรับตัวลงมาขนาดนี้เนาะ แต่ตัวเชิงกราฟหรือว่าตัวหุ้นเองก็ยังสามารถที่จะเทรดได้นะครับ เพราะว่ามูลค่าเองเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเยอะเนาะ ถ้าเทียบกับรายได้ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาด้วยนะ อ่ะ โอเค ตัว บี เอ เอ็ม ผ่านไป ไปต่อตัวต่อไปตัวเอ้ยเมื่อกี้ บี เอ เอ็ม รอบนี้จะเป็น บี อี เอ็ม นะครับ หรือว่าตัวโทเวเนาะ ตัวโทเวนี้นะครับก็ แนวรับอยู่ที่ หกจุด หกห้า Stop Loss ใช้ หกจุดสี่ห้า แล้วก็แนวต้านอยู่ เจ็ดจุดห้าห้า ครับ ตัวนี้ย่อลงมาแรงๆล่ะ เออ แล้วก็หลุดตัว flag ลงมาด้วยนะครับ ตัวกรอบธงเนาะ หลุดลงมาเนี่ยก็เห็นชัดแล้วนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาลงครับ เออ พอเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เราก็ต้องมาเริ่มวางแผนกันแบบ action แบบใหม่เนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบ sideway up ขึ้นไปเนี่ย การวางแผนเราก็จะเป็นแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะวางแผนกันในกรอบนี้นะครับ คราวนี้มีโอกาสไหมมาร์คที่มันจะย่อลงไปแรงๆ ลงไปลึกๆนะครับ ก็ต้องตอบได้เลยว่ามีโอกาสแน่นอน แต่มาร์คมองว่า ในตัวโทเวเนี่ยมันจะ เหมือนได้รับ story หลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเนาะในส่วนของโทเวใหม่ที่ไม่ว่าจะวิ่งตัดจากนนทบุรีไปกาญจนบุรี หรือวิ่งจากนนท์ไป นครปฐม นะครับเดี๋ยวก็จะมีเส้นใหม่ตัดขึ้นมาอีกในโซนพระรามสองนะครับเนี่ยวิ่งสมุทรปราการพระรามสองอะไรพวกนี้คือมันจะมีเกิดขึ้นได้เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยมามองว่ามันก็เป็น คือในเรื่องการทำพวกทางด่วนอะไรพวกนี้มันน่าจะได้ในส่งอยู่แหละแต่ครับคนช่วงนี้เขาก็วิ่งกันในเลนล่างนะถ้าเราดูดีๆนะ เออหลายคนถ้าสังเกตนะครับเขาก็จะมาวิ่งกันในกรอบล่างแต่คนที่ใช้ขาจรเป็นประจำ ก็ยังมีเออดังนั้นเนี่ยลุยกันต่อไม่น่ายาก อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ต่ำกว่าสามสิบครับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าวางแผนตัวที่เอามาเพิ่มสามตัวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่วางแผนล้วนๆนะครับล้วนๆเลยอ่าก็ลองเอาไปทำการบ้านกันดูครับแต่ความน่าสนใจมันมีเกิดขึ้นแน่นอนในวันพรุ่งนี้ นะครับโอเคเรียกว่าครบถ้วนกระบวนการเนาะโอ้โหเรียกมีทั้งขึ้นมีทั้งลงมีทั้งรับมีทั้งลุกก็คือจัดหนักจัดเต็มทุกวัน นะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark ทรี ด้วยและจะมาอัปเดตแบบนี้ให้กับเพื่อนๆในทุกๆวันนะครับยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์จะเป็นรูปแบบคลิปอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นแบบการหาหุ้นเอ่ยหรือว่าเป็นพวกเครื่องมือต่างๆเนาะมีทั้งโอเคน่าจะครบถ้วนกระบวนการถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Mark ทรี แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ฝากติดตามด้วยนะกันนะครับสวัสดีครับ